Just to be with you.
น้องๆกำลังหา gift game pass ราคาพิเศษอยู่หรือเปล่า สนใจหันมาทางนี้ Starbucks Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ ราคาถูก map Anime Champions Simulator ลิงก์ Facebook อยู่ใต้ description สนใจทักไปได้เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับอัปเดต 4 นะครับ นี่เป็นอัปเดต 4 ฮาโลวีนนะครับ มี raid ใหม่นะครับ และมีด่าน world พิเศษแทรกเข้ามานะครับ ด่าน world พิเศษเข้ามาอธิบายนะครับ ก็มี quest ใหม่2 quest ก็คือ quest กับน้องเนี่ยครับเมคูมินนะครับ ตัวนี้นะครับ quest ตัวนี้นะครับ เมื่อรับนะครับ มันจะให้เราหา อะไรนะ ฟักทอง 5 อันนะครับ กับอันนี้นะครับลูกนะครับ เมื่อรับนะครับ มันจะให้ลง raid 100 ครั้งนะครับ ผมลงไป 41 ครั้งแล้วไม่รู้นะครับว่าได้อะไรนะครับเดี๋ยวพามาจุดเมคูมินก่อนนะครับ เมคูมินมี 5 จุดนะครับ เมื่อรับแล้วจุดแรกอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นฟักทองนะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังเมคูมินนะครับ กล่องแรกนะครับ อยู่ตรงนี้ กล่องที่ 2 อยู่หลังป้าย raid นะครับ เนี่ยหลังป้าย raid ผมเก็บไปแล้วนะครับ เลยไม่เห็นนะครับ หลังป้าย raid นะครับ อันที่ 3 นะครับ มาที่ตรง curse นะครับ ตรง passive นะครับ หันซ้ายขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะครับ หลังคานะครับ หลังคาด้านหลัง talent นะครับ หลังคาด้านหลัง talent ตรงนี้ นะครับ ต่อไปแป๊บนึงนะ เมาส์หลุดโอเค ต่อไปอยู่ตรงตู้DPS ครับ เนี่ยหลัง DPS จะมีกล่องอยู่ตรงนี้ครับ หลัง DPS นะ แล้วต่อมาก็จะเป็น ตรงนี้ครับ ต่อมาตรงหลัง tower ครับ DPS เสร็จแล้วขึ้นมาหลัง tower อยู่อันไหนวะ อันนี้ไม่อันนี้ก็อันนี้ครับจำไม่ได้เหมือนกันอยู่ใกล้ข้างๆหินน่ะ ซึ่งมันมี2หินเลยผมจำไม่ได้หินก้อนไหน มันอยู่ข้างๆหินสักก้อนหนึ่งครับ ผมเก็บไปแล้วนะครับ ก็ทั้งหมด 5 อันนะครับ เมื่อรับครบนะครับ ส่ง quest จะได้ candy นะครับ กล่องหนึ่งอ่ะนะครับ ได้ candy 10,000 5กล่องได้ 50,000 เมื่อทำครบจะได้100,000รวม 150,000นะครับ และ candy เอาไปทำอะไรครับ candy เอามาเปิดตรงนี้ครับนี่ candy เอามาเปิดตรงนี้ นะครับ candy มีเปิดตรงนี้ อันไหนที่เป็นรูปหมวกคือ skin อันไหนที่เป็นตัวนะครับ เป็นรูปตัวอย่างเงี้ยคือตัวละครนะครับ ลุก 3.3% นะครับ มีไอ้นี่ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ ผมก็มีอยู่นะ ก็จะมีนี่ลุกนะครับ ลุกหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ผมมีอยู่แค่2ตัวนะ2ตัวนี่ damage มันเข้ากับตัวละครที่เราใส่ในทีมนะครับ นี่ damage 0นะครับ เดี๋ยวผมเอา damage ตัวที่แรงๆของผมนะครับ ก็คือตัวไหนว่าแรงๆนี่ตัวนี้ก็ได้ 87 นะครับ นี่ใส่เข้าไปนะครับ 87 นะครับ แม่ง copy damage 200M นะครับ ดูดิ มัน copy damage แรงมากเลยนะครับ แล้วแรงแรงนี่คือแรงจริงนะ ไม่ได้แรงโม้นะ แค่มันเดินช้าครับ มันเดินช้า นะ แต่มันแรงจริงนะครับ มันแรงจริง อ่ะ ลองนะครับ นี่ ตัวนี้ผมตี 200 นะครับ ไอเฮียนี่ก็ตี 200 เห็นไหม อ่ะ ไอลุกก็ตีเท่าไหร่ นี่ครับ ลุกตี 200 นี่ตี 200 เฮ้ย มันตีแรงจริงนะ มันไม่ได้แบบแรงโม้นะ มัน 200 จริงเว้ย เล่นได้เว้ย สายแบบผู้เล่นใหม่อ่ะ ผู้เล่นใหม่มันเล่นได้อ่ะ นะครับ สมมุติผู้เล่นใหม่น้องมี damage 7M ใช่ไหมครับ ไอตัวพวกนี้ copy อ่ะ damage มันมากกว่า 7M อ่ะ มันเล่นได้ครับ แปลว่าน้องปั้นตัวเดียวให้เก่งๆ น้องปั้นตัวเดียวให้เก่งๆ แล้วก็เอาตัว Copy เอานะครับ ตัว Copy ซึ่งตัว Copy หาไงครับ 1 ก็อย่างที่ผมสอนเมื่อกี้ทำ quest อ่ะ น้องได้150,000มาใช่ไหมน้องได้150,000มา น้องก็มาสุ่มครับ น้องก็มาสุ่ม อ่ะเดี๋ยวพี่สุ่มโทนนะครับปั๊บ อ่ะเกลือหมดเลยครับ เป็นหน้ากากหมดเลย ไม่มีตัวละครนะครับ อ่ะสุ่มอีกทีนึง อ่ะของกระเป๋าเต็ม โทษที อ่ะเดี๋ยวผมขอย่อยก่อนนะครับ ย่อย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 ให้หมดนะครับ ย่อยให้หมด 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 ย่อยไปเลย ย่อยย่อยย่อย ย่อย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  ย่อยให้หมด โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะย่อยเมื่อเราเปิดนะครับปั๊บ อ้าว ไม่มี space อ่ะ กูย่อยไปแล้วนะ อ๋อ ping โอเค ปั๊บ โอ้ ไม่ได้นะครับ โอ้ ไม่ได้เลย ไม่ได้ตัว Copy stack เลยครับ มีแต่ skin กากๆ โอ้ ไม่ได้ น้องน้องอาจจะไม่เกลือเท่าพี่ก็ได้นะครับ น้องอาจจะไม่เกลือเท่าพี่ก็ได้ พี่เกลือมากนะครับ พี่เกลือมากนะอ่ะโอเค นี่คือวิธีการทำ quest นะครับ ทั้ง2 quest นะต่อมาวิธีการหา candy นะครับ วิธีการหา candy มีวิธีการหา 2 แบบนะครับ 1 ลง raid ลง raid นะครับ ลง raid นะครับ ได้รอบละประมาณ 5,000 candy ต่อ 1 รอบนะครับ 2 นะครับ ถ้าน้องเจอข้อความนี้ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ Godly ไอ้ Godly มาแล้วครับผม Godly มานะครับ Godly คือเนี่ยครับ มันจะเป็น Godly World จะเกิดทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับ ผมอัดคลิปตอน 5 ทุ่มนะครับ เกิดแล้ว มันจะอยู่แค่ 30 นาทีนะครับ ในด่านมอนจะเก่งมากนะครับ และจะได้ candy เยอะมากนะครับ โอเค ตอนนี้มันเกิดที่ Demon Forest นะครับ เกิดแล้วนะครับ now นะครับ ตอนนี้เกิดแล้ว เราก็กดที่ดูนะครับ นี่ครับ เกิดจริง ถ้าน้องเปิด map มานะครับ ไม่มีข้อความตรงนี้เราไปไม่ได้ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ เราไม่เจอ นี่ไม่เจอนะครับเป็นตัวธรรมดาเห็นไหมเป็น demon ให้น้องกด warp ไปที่เนี่ยครับกดที่สีแดงเลยเนี่ยปั๊บคราวนี้ครับมันจะเป็นคำว่า spooky เห็นไหมครับ ทุกตัวจะเป็น spooky แล้วถ้าเราตีนะครับถ้าเราตีครับมันก็จะ drop candy เห็นไหม drop candy เนี่ย drop candy เห็นไหมครับปึ๊กตึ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 กเนี่ยขึ้น1 1 1 1เห็นไหมครับแต่ผมโควต้าหมดแล้วนะครับโควต้าผมหมดเลยได้น้อยนะครับเดี๋ยวผมไปตีตรงบอสดูนะครับ ตีตรงบอส ถ้าผมตีบอสเอาให้ดูนะครับว่านี่ครับถ้าผมอยากได้ candy เยอะๆผมต้องใช้ทีมไหนดูค่า con นะครับ ค่า con ผมคูณ2นะครับผมตีบอส นี่ผมตีบอสผมไม่ได้เปิดเสียงเหรอ โอ้กูว่าอยู่เงียบๆนะครับนี่ ครับ100 100เห็นไหม100 100 100 120ตีรอบนึงนะครับ นี่120เห็นไหมครับ120 160นี่ได้แค่นี้เองแต่ถ้าอยากได้เยอะทำไงครับให้น้องหาทีม ที่บวก นะครับคอยนะครับตอนนี้คอยผมคูณ6นะครับผมใช้ทีมหมวกกับโจรนะครับหมวกกับโจรนะครับหมวกโจรหมวกโจรหมวกโจร นะครับ ผมอยากได้เพิ่มผมมีหมวกโจรเพิ่มป่ะแป๊บหนึ่งนะ หมวกโจรมีอีกไหมไม่น่าจะหมดแล้วนะ หมวกโจรหมวกโจรไม่น่าจะมีแล้วนะครับ นี่หมวกอ๋อนี่หมวกยังทำโจรไม่ได้ หมดแล้วนะไม่มีหมวกโจรแล้ว โอเค โอเค ต้องเป็นหมวกโจรนะครับหมวกโจร มันจะได้ค่าคอนเยอะนะครับลองตีนะครับ โอเค กด skill นะเห็นป่ะ บอสมันจะเลื่อน140 B นะครับ มันจะ140 B ทุกด่าน นี่ครับได้300เห็นไหม ได้300 300คูณ6ใช่ไหมเมื่อกี้ ตอนแรกที่ผมมาตีนะครับตัวเนี้ยผมจะได้8,000คูณ6นะครับคูณ6 8คูณ6ประมาณ 40,000นะครับ40,000แล้วผมตีไปตีมามันลดลงเรื่อยๆครับจากได้ 8,000 เหลือ 6,000คูณ6นะครับจากได้ 6,000คูณ6เหลือ 4,000คูณ6จาก 4,000 เหลือ 3,000 จาก 3,000 เหลือ 2,000 จาก 2,000 เหลือ 1,000 จาก 1,000 เหลือ5เหลือ 800 และตอนนี้จนเหลือ 500 ครับเขาเรียกว่าระบบโควต้าครับโควต้ามันจะลดลงเรื่อยๆโควต้ารีเมื่อไหร่อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ไม่รู้เห็นไหมผมได้400เห็นปะตอนแรกผมได้ตัวหนึ่งอ่ะผมตีเนี่ยผมได้ตัวละ 6,000 นะครับถ้าใครมาดูคลิปนี้นะครับแล้วเพิ่งตีนะครับเพิ่งตีนะถ้าอยากได้เยอะๆกด boost ไปเลยนะครับกด boost ไปเลยนะกด boost ไปเลยซึ่ง น้องก็จะได้ boost code boost coin นะเงินนะน้องจะได้ candy คูณ2นะครับคูณ2ไอเนี้ยมันอยู่แค่30นาทีนะครับถ้าน้องมาตีตอนไหนอ่ะดูเลยนะครับมันอยู่แค่30นาทีนะครับเนี่ยมันมีเวลาบอกนะเห็นปะ เหลืออีก24นาทีหมดนะครับเนี่ย24นาทีหมด นะ มีเวลาบอกนะครับก็กด boost ก็กดได้เลยนะกด boost ได้เลยแต่ถ้าน้องเริ่ม drop น้อยแล้วอย่าง drop น้อยเริ่มตีมานานระดับหนึ่งอ่ะไม่ต้อง boost แล้วนะครับรอให้มันรีก่อนนะครับแต่ผมไม่รู้จะรีเมื่อไหร่ ยังไงถ้าผมได้ข้อมูลเดี๋ยวผมมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับว่ามันรีตอนไหนรีตอนเช้านับ cooldown ยังไงนะครับเนี่ยตอนนี้400เนี่ย400ก็ตีไปเลยอ่ะตีไปเลยปล่อยตี400ไปเลยถามว่าตี400คุ้มไหมคุ้มนะครับเพราะว่าถ้าผมลง raid อะครับ2นาทีเราลง raid ประมาณ ถ้าลงคนเดียวผมใช้เวลา7นาที7นาทีผมได้ 5,000แต่ถ้าผมตีตรงเนี้ยแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวผมก็ได้เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ผมโดนอะไรตั้งค่าอ๋อสปิน เนี่ย ผมได้เท่าไหร่200บวก200บวก200 500ก็ได้เยอะอยู่นะได้หลักพันอยู่นะ ไม่ถึงไม่ถึง30วิด้วยแป๊บเดียว ไม่ถึงแป๊บเดียวได้เท่าไหร่300 1 2 3 4 5 6 7น่าจะประมาณ7 7 3ประมาณ 2,000 นะครับ2อ่ะดูตรงนี้อ่ะ 33,000 33,000ผมได้เท่าไหร่ อ่ะได้ประมาณ 2,000 นะครับ 2,000 ผมตีแป๊บเดียวนะครับแต่ถ้าลง raid ผมได้ 5,000 ลง raid 5,000 ใช้เวลา7นาที นะครับ7นาทีแปลว่าอย่างนี้คุ้มกว่านะครับคุ้มกว่าต่อให้มันได้น้อยก็ยังคุ้มกว่าลง raid ผมอยากรู้ว่าถ้าผมลงทุกรอบอะนะครับจนมันเริ่ม drop 100อะมันจะเหลือ0เลยไหม ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอ่ะก็อัปเดตก็วิธีการหา candy หาอย่างนี้นะครับ1ลง raid เปิดกล่อง2กล่องจะได้ 5,000เปิดกล่องทอง2ใบนะครับจะได้ 5,000 candy นะครับแต่ถ้าน้องมาตีตรงเนี้ยก็แล้วแต่น้องครับว่าน้องทำทีม coin มาเท่าไหร่น้องกด boost น้องทำยังไงก็ดีแล้วแต่คนไปนะครับ มันอ้างอิงไม่ได้นะครับ ผมลงรอบแรกอะครับผมลงรอบแรกด้วย coin 5.6 นะครับไม่ได้กด boost coin นะครับผมลงรอบแรก30นาทีนะครับผมได้เพชร รวมๆประมาณ 1.6 ล้าน นะครับ 1.6 M 1.6 M นะครับ 1.6 M ตรงเนี้ย 1.6 M บางคนน่ะอัดไปได้ถึง 2M เลยนะครับเขากด boost นะเขากด boost ทำทีมคอยนะครับเนี่ยทำทีมคอยคูณ 6 แล้วกด boost กลายเป็นคูณ 12 แล้วก็ตีนะครับ30 นาทีแรกเขาได้บางคนได้ 2 ล้านกว่าเลยนะบางคนได้เป็น 2 ล้านนะครับถ้าบางคนเขามาดูchannel ผมอะ่ะแล้วเขา รู้อะแล้วผมก็ทักว่าอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปทำทีมให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ตอนเข้ามาตีให้กด boost เขาก็ทำตามเขาก็ได้เป็นล้านนะ เขาได้เป็นล้านอ่ะสรุปอัปเดตก็คือ Ghost World นะครับที่ผมตีอยู่นะครับแล้วก็ candy นะครับ drop จากที่นี่นะครับแล้วก็เอาใช้เปิดนะครับเอาเปิดที่ผมบอกไปแล้วนะครับเปิดยังไงนะครับเปิด2ที่นะครับเปิดตรงนู้นหรือเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับเปิดตรงนี้ก็ได้เนี่ยได้มาแล้วเนี่ยได้ตัว Copy มาแล้วครับตัว Copy 70% ได้มาแล้วนี่ได้มา1ตัวนะครับมันก็จะอยู่นี่มันก็อยู่เนี่ยฮะได้มา1ตัว ต่อมานะครับก็อัปเดตก็จะมี Black Hole นะครับ Black Hole ตัวที่เป็น DO อะครับจะ อยู่ให้สุ่มรอบสุดท้ายแล้วนะครับก็คืออัปเดตหน้าเราจะหา DO ไม่ได้นะครับใครชอบ DO อยากใช้เพชรอยากเสียตังค์สุ่ม DO มายืนขิง ก็ตัดสินใจสุ่มได้เลยนะครับอัปเดตหน้าไม่มีแล้ว เสร็จแล้วก็ skin นะครับที่ drop อะครับ skin ที่ drop ในตู้เนี้ย มันจะใส่ได้ทุกตัวนะครับ skin พวกเนี้ยมันใส่ได้ทุกตัวนะครับใส่ได้ทุกตัวหมายความว่าไงครับน้องจะไปใส่ ตัว mythic ใส่ตัว cosmic ใส่ตัว legend ใส่ตัว common ใส่ได้หมดเลยนะครับ skin ไม่ผูกมัดนะครับถ้าเนี่ยครับถ้าตัวเนี้ย ถ้า skin ตัวเนี้ยมันผูกมัดคุณต้องใส่อุราฮาระเท่านั้นคุณใส่ตัวอื่นไม่ได้เห็นไหม ไม่สามารถอุราฮาระเลือกใส่ได้ตัวอื่นขึ้นเห็นไหมไม่สามารถใส่ได้แต่ถ้า skin ที่คุณสุ่มได้จากอีเวนต์นะครับใส่ได้ทุกตัว อย่าใส่ได้ทุกตัวอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่ใส่ได้ทุกตัวครับเห็นปะใส่ได้หมดเลยใส่อะไรก็ใส่ได้แปลว่าถ้าน้องหาคีรัวไม่ได้แล้วน้องได้ skin อีเวนต์น้องก็เอามาใส่แทนคีรัวได้ครับ ใส่ให้คีรัวแทนได้เอา stack มันก็ดีนะมันก็ดีแล้วอีเวนต์เนี้ยมันอยู่แค่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับแปลว่าสมมุติถ้าอีเวนต์หมดแล้วมีคนมาเล่นใหม่ แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยอยากได้ skin ที่ใส่ได้ทุกตัว จะหายังไงนะครับตอนนี้ skin ที่ใส่ได้ทุกตัวที่เป็น mythic มีอันเดียวคือดาบ ดาบนี้เป็น skin mythic ที่ใส่ได้ทุกตัวในเกมนี้นะครับและตอนนี้มีเพิ่มมาใหม่เป็นตัวน้องแมวตัวนี้แล้วนะครับเนี่ยน้องแมวตัวเนี้ย จากการ์ตูนเรื่องเฟสแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะครับน้องแมวตัวเนี้ย ก็ผมก็เก็บไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นทีม เปลี่ยนเป็นสุ่ม passive เป็น up level นะครับสุ่ม passive เป็น up level แล้วก็ถ้าได้ perfection อีกก็จะดีนะครับเผื่อเอาไว้แบบใส่ตัวละคร ตัวใหม่ที่ยัง skin ยังไม่มานะครับสมมุติอัปเดตหน้า มีตัวละครใหม่มานะครับที่ยังไม่มี skin นะครับผมก็เอาตัวนี้ไปใส่แทนก่อน ยิ่งดีๆสุดคือนี่ครับ ตัวนี้ดีสุดเลย นะ เป็นเซนนะครับ ได้จากตู้ cosmic ได้จากตู้นะครับเป็นระดับ cosmic ตัวนี้ใส่ได้ทุกตัวในเกม ตอนนี้ผมใส่ให้กรอยู่นะครับ ตอนนี้ผมใส่ให้กรอยู่นี่คือกรนะ Curse Hunter แต่ผมใส่ skin Perfection เห็นไหมผมยังไม่มีกรนะเห็นป่ะผมไม่มีกรนะครับไม่มี cosmic กรนะเห็นไหมไม่มีนะครับผมเลยได้ตัวนี้มาเอาไปใส่แทนก่อนแปลว่าอัปเดตหน้า Chainsaw Man มาแล้วผมได้ตัว cosmic แต่ skin ยังไม่มาผมเอาเซนเนี่ยนะครับไปใส่ให้มันก่อนได้แล้วถ้ากรตอนนี้ถ้ากรมาผมก็จะใส่ skin กรนะครับแต่กรยังไม่มา ตอนนี้กรยังไม่มาครับเนี่ยกรยังไม่มาก็ดีมากเลยนะครับอัปเดตเนี้ยแล้วมันใช้ได้ยาวๆนะครับแปลว่าอัปเดตต่อไป ถ้าเป็นอัปเดตต่อไป raid ยังไม่มาผมก็เอาเซนไปใส่ให้มันได้ นะครับนะอัปเดต 9อัปเดต 8อัปเดต9ยังไม่มี skin มาผมเอาตัวเนี้ยไปใส่ให้มันก่อนได้ เพราะมันใช้ได้ยาวๆครับ มันใช้ได้ยาวๆ แต่จุดยากคือมัน drop ยากมากครับโอกาส drop มันโคตรน้อยเลย นะครับโอกาส drop คือ 0.001 ครับ 0.001 มันออกยากมากครับน้องต้องดวงดีมากๆครับถึงได้ เนี่ยพี่ได้แค่เนี่ยได้นี่อีกแล้ว star มาอีกแล้วครับ โอกาส drop ยากครับนี่ได้ 0.06 คือน้องต้องดวงดีมากครับ ใครที่หาก็ขอให้ได้กันนะครับพี่ก็อวยพรให้ได้กันนะมันได้ยากนะครับอัปเดตก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมาก ก็อัปเดตนี้ก็ พยายามนะครับลง raid นะครับหา candy เมื่ออีเวนต์มาก็พยายามตี candy นะครับเพื่อเอา candy มาเปิดหานารูโตะให้ได้นะครับนารูโตะตัวนี้ส่วนตู้นี้ครับ DO นะครับ DO กับนารูโตะก็คือตัวเดียวกันนะครับแต่ DO โอกาสออก 0.01 0.1 นะครับ แต่ไอเฮียเนี่ยโอกาสออก 0.01 ครับ 0.01 อ่ะ น้องรู้ไหมว่าสุ่ม buff ดำอ่ะยังง่ายกว่าเลยนะ buff ดำอ่ะ มาดู buff ดำครับ buff ดำเท่าไหร่ครับ นี่ครับ buff ดำ 0.03 แปลว่า โอกาสออกมันยากกว่า buff ดำครับ โอกาสออกมันยากกว่า buff ดำคือใครที่ได้ก็บอกได้เลยว่าดวงดีมากใครที่ไม่ได้ก็ แสดงความเสียใจด้วยแต่อีเวนต์ยังอยู่อีกยาวนะครับก็พยายามหานะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะ งั้นตรงนี้ก็ ผมปล่อย AFK แล้วนะครับ ก็ปล่อย AFK ก็อัปเดตเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็อธิบายหมดแล้ว Black Hole จะไปแล้วไอตัว DO จะไปแล้ว raid ใหม่อธิบายแล้วนะครับวิธีการหา candy อธิบายแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนคนที่ได้อะครับ ได้ skin ส่วนใหญ่อะได้จาก bug ครับ มันจะมี bug หนึ่งครับ อัปเดต 0.0 4.0.2 ครับ กับ470.2 ครับ มันจะ drop skin ฮาโลมันจะ drop skin นะครับใน raid นะซึ่งผมได้มาครับ ผมลงตอนมัน bug ครับตอนอัปเดต 4.0.1 แล้วผมได้ skin นี้มาครับนี่ได้มา ซึ่งบางคนได้ลงไอเนี่ย บางคนลง raid แล้วได้นารูโตะก็มีครับ มีคนลง raid ได้นารูโตะก็มี ซึ่งตอนนี้มัน shutdown บังคับ shutdown เป็น 4.0.3 4 แล้วนะครับ มันหาจุด2.1 ไม่ได้แล้วนะครับ 4.0.1 ไม่มีแล้ว 4.0.2 ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ตอนนี้เป็น 4.0.4 หมดแล้วนะครับ ก็จะไม่มีใครสามารถลง raid หา skin ได้แล้ว ยังไงก็ขอให้น้องๆมีความสุขนะครับ ก็ตัวละครมันน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะเนี่ยตัวละครน่ารักมากเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่า เปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ดีกว่า ตัวเล็กมันคือตัวเล็กไปใส่ให้ออไม้ก็ได้ <coughs> ใส่ให้ออไม้ดีกว่า ออไม้นี่ เดี๋ยวออไม้แปลงเพศครับ ออไม้แปลงเพศ ออไม้แปลงเพศตึ้มอ้าวออไม้แปลงเพศ ดูออไม้ยืนดิ <laughs> ดูซีโร่ทูยืนดิ นี่ซีโร่ทูท่ายืน ดูเฮ้ยไม่เอาไม่เอาท่ายืนเอาแบบเอาย่าท่าธรรมดาดีกว่าอะเอาตัวนี้มันติดท่ายืนไปเลยอ่ะไม่เอาไม่เอาถอดมาถอดมาเอาท่ายืนธรรมดาเด้ท่ายืนธรรมดาตัวไหน ลิง ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลิงลิงลิงใส่ลิงขอเสียเวลาหน่อยนะครับ ขอเสียเวลาหน่อย น้องซีโร่โอเค นี่ลิงมันท่ายืนตลกมากเลยอ่ะ ดูดิ ขากางเกงโผล่เลยกู น้องน้องท่ายืนกางเกงโผล่ไม่ได้ไม่ได้ทำไมไม่ได้เลยวะ ตัวไหนมันธรรมดาบ้างเนี่ยอ่ะตัวนี้ธรรมดาไหมถ้ายืนอ่ะถ้ายืนธรรมดาอ่ะแม่งทำน้องกูรีซีโร่กูกางเกงในโผล่เลย มันต้องธรรมดาอย่างนี้นะครับ เป็นตัวละคร Roblox ที่ไม่เหลี่ยมนะครับ นะ มันไม่เหลี่ยมนะครับ นี่มันไม่เหลี่ยมนะมันไม่เหลี่ยมเว้ย น้องอย่ามองว่าหนูเหลี่ยมนะหนูไม่เหลี่ยมนะนี่ดูหางกระดิกด้วยดิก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 นี่หางกระดิกน่ารักมากนะครับไอ้ฟักทองน่ารักนะครับนี่ มีตัวนึงมีตัวนึงอีกตัวนึงคือตัวนี้ นะครับอีกตัวนึงคือตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ก็น่ารักนะ นี่น่ารักอยู่หางกระดิกนะครับหางกระดิก สวยอยู่สวยอยู่ เอ้ยทำดีนะทำดีนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นเซนนะครับเป็นเซน เป็นเซน นี่ไอเซนครับร่างแวมไพร์ครับ ไอเซนร่างแวมไพร์อย่างเท่ดูดิ น้องต้องหากันนะครับมันเท่จริง ก็ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว skin หมดแล้วนะครับมีแค่นี้ยังไงก็ขอให้น้องๆมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับขอให้น้องโชคดีกันทุกคนแล้วยังไงก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บจุ๊บ
ทูตสวรรค์จะมาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนรู้